สวัสดีค่ะ นิทานเรื่องเล่าวันนี้นะคะ ข้าวหอมก็จะมาเล่าเรื่อง โลภมากลาภหายนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทกัน อาศัยอยู่ในป่า ครอบครัวของทองเนี่ย เป็นคนที่อยู่อย่างพอเพียง ไม่โลภมาก ไม่อิจฉา ส่วนครอบครัวของนายมี ซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย เมียของเขาจะเป็นคนที่ขี้อิจฉา โลภมาก จะคอยมาสอดส่องว่าบ้านของนายทองเนี่ย มีข้าวของอะไรที่เขาไม่มี เขาก็จะมาส่องมาดู แล้วก็จะไปบอกสามีให้ไปหามาจงได้ อาชีพของพวกเขาก็ทำไร่ กลางวันก็ทำไร่ พอตกกลางคืนมา คนเป็นสามีก็ต้องออกไปล่าสัตว์ ล่าสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร กิจ เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเขาเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง นายทองก็ออกไปล่าสัตว์ไปคนเดียว ทุกวันเขาไปล่าสัตว์เขาจะได้ทุกวัน แต่วันนั้นเขาแปลกใจว่าทำไมถึงไม่มีสัตว์ตัวไหนออกมาให้เขาล่าเลย เขาไม่ได้อาหารเลยแม้แต่สักอย่างเดียว เขาไปจนดึกแล้ว เหนื่อยเขาก็มานั่งพักอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาก็มานั่งพักเหนื่อย แล้วก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ย เกิดมานี่ทำไมลำบากยากจนขนาดนี้นะ ทำยังไงถึงจะรวย ถึงจะมีเงินมีทองเหมือนคนอื่นเขาจะได้ไม่ลำบาก และเทวดาที่อยู่ในต้นไม้ต้นนั้นก็ได้ยิน แล้วก็ปรากฏตัวออกมา เขาก็ตกใจ แล้วก็บอกว่า เจ้าไม่ต้องตกใจหรอก ข้าอยู่ตรงนี้มาหลายพันปีแล้ว ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนไม่โลภมาก ข้าก็เลยจะออกมาบอกเจ้าว่าเจ้าอยากมีเงินมีทองไหม นายทองก็บอกว่าอยากมีอยากมี ต้องให้ข้าทำยังไง แต่ต้องมีเคล็ดนะ คืนเดือนหงาย คือขึ้นสิบห้าค่ำของเดือน ให้เจ้ามาตรงนี้ ให้มาคนเดียวมาตอนกลางคืน พอมาถึงต้นไม้ต้นนี้เจ้าก็แก้ผ้าออก และเจ้าก็เห็นโพรงไม้ตรงนั้นไหม เจ้าก็ขึ้นไปตรงโพรงนั้น เจ้าก็ไปแก้ผ้าแล้วก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้น และเจ้าก็กระเด้าต้นไม้สาม สามที ถ้าเจ้าทำอย่างนั้น เจ้าจะรวยทันทีเลย เขาก็เลยรับปาก เขาก็กลับมา กลับมานอนอยู่บ้านรอความหวัง รอให้ถึงคืนเดือนหงาย รอให้ถึง สิบห้าค่ำของเดือน พอถึงวันนั้นเขาก็ไปคนเดียว พอไปถึงต้นไม้เขาก็รอให้มืด แล้วเขาก็ทำตามอย่างที่เทวดาตนนั้นบอก พอเขาแก้ผ้าขึ้นไป ตรงโพรงไม้เขาก็กระเด้า ครั้งที่หนึ่ง ก็มีไหเงินไหทองร่วงลงมา หนึ่งไห กระเด้าครั้งที่สองก็ร่วงลงมาอีกหนึ่งไห กระเด้าครั้งที่สาม ก็ร่วงลงมาอีกหนึ่งไหก็ได้เป็นสามไห เทวดาบอกว่ากระเด้าได้แค่สามครั้งเท่านั้น เขาก็เลยลงมา เขาก็หาบเอาไหเงินไหทอง มาให้เมีย และต่อมาในทองก็มั่งมีทำบ้านใหม่ มีเงินมีทองใช้จ่าย แล้วก็ได้ยินในนายไอ้นายมีก็รู้เรื่องเข้า เมียของนายมีนี่อิจฉาตาร้อน บอกให้ผัวไปถามนายทองว่าทำยังไงถึงมีเงินมีทองถึงได้รวยขึ้นมาพริบตาขนาดนี้ นายมีก็ไปถาม นายทองก็เล่าให้ฟัง นายมีก็ ก็เลยจะทำตาม ก็ไปทำตามอย่างที่นายทองทำทุกอย่าง แต่นายมีจะเป็นคนโลภมาก พอแก้ผ้าขึ้นไปกระเด้า กระเด้าครั้งที่หนึ่งก็ร่วงลงมาหนึ่งไห กระเด้าครั้งที่สองก็อีกหนึ่งไห กระเด้าครั้งที่สามก็ร่วงมาอีก แล้วเขาก็คิดอยากได้มากกว่านั้น เขาก็เลยกระเด้ากระเด้ากระเด้าไปได้หลายที เป็นร้อยๆที แล้วไอ้ไหเงินไหทองสามไหนั้นก็หายไปเลย แล้วเอ็นของเขาดุ้นเอ็นของเขาก็ยาวตามโพรงไม้ขึ้นไปจนถึง จนถึงยอดต้นไม้ใหญ่ๆนั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไง มองลงมาก็หาไหเงินไหทองก็ไม่เห็น ก็เลยสาวเอาดุ้นของตัวเอง ม้วนม้วนดุ้นของตัวเอง เดินไปเรื่อยๆ ร้องไห้ไปไม่กล้ากลับไปบ้าน กลัวเมียว่า น่า เอ น่าสงสารเขา ก็นิทานเรื่องนี้ก็จบแค่นี้ละค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าโลภมากลาภหาย ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ แล้วไว้ชมคลิปต่อๆไปของข้าวหอมนะคะ ขอบคุณค่ะ